อุบาสกอุบาสิกาและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมสวดมนต์แปลเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในวันเข้าพรรษาค่ะ ค่ำวันนี้ที่อุโบสถวัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมืองจันทบุรีได้จัดพิธีสวดมนต์หมู่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยมีพระภาวนาปัญญาวิสุทธิ์หรือพระมหาเข้มเจ้าอาวาสวัดป่าคลองกุ้งพระเกจิสายปากกรรมฐานชื่อดังที่ชาวภาคตะวันออกต่างนับถือเป็นอย่างยิ่งได้นำพระภิกษุสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมสวดมนต์แปลเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดวันเข้าพรรษาพร้อมทั้งร่วมนั่งวิปัสสนาบริกรรมคาถาเพื่อเจริญสติและสมาธิให้มีจิตใจที่ผ่องใสละจากกิเลสทั้งปวงโดยถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ชาวพุทธจะมุ่งทำกุศลกรรมลดละเลิกอบายมุขตลอดสามเดือนของการเข้าพรรษาขณะที่พระภิกษุสงฆ์จะกล่าวปวารณาตัวเพื่อแสดงตนว่าจะอยู่ในอารามของตนตลอดสามเดือนเนื่องจากสมัยพุทธกาลพระภิกษุได้เดินทางจาริกไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาตลอดปีในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในฤดูฝนที่เข้าออกรวงพระภิกษุจึงได้เหยียบย่ำธัญพืชและข้าวที่ชาวบ้านปลูกไว้เสียหายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงบัญญัติไว้ให้พระภิกษุสงฆ์ต้องอยู่ในอารามที่พักตลอดสามเดือนโดยอุบาสกอุบาสิกาที่เข้าร่วมพิธีสวดมนต์แปลเฉลิมพระเกียรติต่างตั้งใจบำเพ็ญกุศลและละเว้นกิเลสตลอดสามวันเต็มตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาปีนี้เป็นวันหยุดต่อเนื่องจึงทำให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมสวดมนต์เจริญภาวนาได้อย่างเต็มที่ก่อนจะเข้าทำงานปกติในวันจันทร์ที่หกสิงหาคมต่อไปสำหรับพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาสามารถร่วมสวดมนต์แปลเฉลิมพระเกียรติได้ทุกวันพระที่วัดป่าคลองกุ้งตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป